อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาลวนลามสาวประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทนายตั้มเนี่ยได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เอาไว้นะครับเนี่ยฮะมีน้องคนนึงมาปรึกษาว่าถูกรองหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ลวนลามนะฮะก็ไม่สมยอมนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่านักการเมืองคนนี้เนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเองโดยหลอกว่าจะมาคุยเรื่องงานสอนน้องเรื่องหุ้นเศรษฐศาสตร์แต่พอมาจริงเนี่ยกลับคุยแต่เรื่องเรื่องเพศแล้วก็ลวนลามต่างๆนานาเนี่ยนะครับซึ่งคุณแม่เองเนี่ยก็ได้มาปรึกษากับทางทนายตั้มนะฮะทางทนายตั้มก็ได้มีการดำเนินคดีแล้วก็เก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดนะครับก็ล่าสุดวันนี้นะฮะทางทนายตั้มได้มีการค้นประวัติรองหัวหน้าพรรคคนนี้นะครับเคยก่อเหตุเอ่อเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วกับหญิงไทยอายุ สิบแปด ปี สอง คนที่ประเทศอังกฤษนะครับสุดท้ายเรื่องเงียบเพราะว่าพ่อเขาใหญ่มากในเวลานั้นและทำแบบนี้กับอีกหลายคนในประเทศไทยซึ่งทนายตั้มถือว่าเป็นภัยสังคมนะครับแล้วก็หลังจากที่ทนายตั้มเนี่ยได้มีการเผยแพร่เรื่องนี้ออกไปนะครับก็มีผู้เสียหายเกือบสิบคนติดต่อเข้ามาให้ทำคดีนะครับก็คือก็เป็นคดีลักษณะเดียวกันคือเหมือนกับถูกรองหัวหน้าพรรคคนนี้เนี่ยมีการแบบลวนลามข่มขืนอะไรประมาณนี้นะครับก็ในไลฟ์สดของทนายตั้มเองเนี่ยได้พูดถึงกรณีนี้เอาไว้ในหลายๆประเด็นนะครับแต่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทนายตั้มเนี่ยบอกว่า ทางรองหัวหน้าพรรคเนี่ยจะเข้ามาคุยกับคุณแม่แล้วก็น้องนะฮะน้องนี่ไม่ยอมคุยไม่อยากคุยเลยเพราะว่าแบบเหมือนมันขยาดนะครับไม่ไม่ไม่กล้าที่จะมาพูดคุยกับรองหัวหน้าพรรคคนนี้คือไม่ไหวจริงๆนะฮะคือทำกับน้องแบบนี้นี่ก็หนักอยู่เหมือนกันนะฮะคือตอนนี้เองเนี่ยทนายตั้มก็มีการอัปเดตนะครับว่า รองหัวหน้าพรรคคนนี้นะครับมีพฤติกรรมชอบลวนลามสาววัยสิบแปดปีนะครับซึ่งเหยื่อหลายๆคนติดต่อเข้ามาหาทนายตั้มเกือบทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยกำลังพาเหยื่ออีกคนเข้าไปแจ้งความที่สน.ลุมพินีเพิ่มเติมนะครับ คือถ้าใครได้ดูไลฟ์ของคุณปรินนะครับก็ต้องเอ่ยชื่อเลยด้วยกันเพราะว่าเป็นข่าวไปแล้วนะฮะคุณปรินอ่าคุณปรินที่เป็นรองหัวหน้าอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวนะครับถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะฮะว่าตนเองเนี่ยก็บริสุทธิ์ใจนะครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่ามันไม่เป็นจริงนะครับตอนที่คุยกับน้องสอนน้องเรื่องหุ้นอะไรเงี้ยก็เป็นสถานที่ที่แบบเปิดด้วยเป็นร้านอาหารนะฮะเอ่อช่วงเวลาก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยคุณปรินจะมีการไปให้การกับตำรวจเองนะครับก็ไม่ได้มีการแจ้งรายละเอียดอะไรมากมายในการแถลงข่าวนะครับแต่ว่าก็บริสุทธิ์ใจแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหารวมถึง ประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งในพรรคการเมืองก็คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับก็คือไม่มีตำแหน่งใดๆแล้วในพรรคนะครับก็เพื่อความบริสุทธิ์ใจแล้วก็ให้กระบวนการยุติธรรมทำงานกับตัวเองได้อย่างเต็มที่ก็ลาออกไปเลยนะครับรวมถึงเรื่องราวต่างๆจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณปรินจะเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่นะครับคุณผู้ชมคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะ